ฝั่งหนึ่งที่ออกกันมาเนี่ยนะครับอย่างฝั่งก้าวไกลเองเดี๋ยวจับตากัน ก็คือเดี๋ยววันนี้เขาเรียกประชุมสสก่อนที่จะโหวตกันนะครับเพื่อไทยเองก็เห็นว่ากรรมการบริหารพรรคก็จะประชุมเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาก็คุยกันอีกรอบทีนี้ แกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางออกจากโรงแรมก่อนนะครับตามมาด้วยพรรคก้าวไกลคุณพิธาเนี่ยเดินทางกลับทันทีหลังจากที่ลงมาชั้นล่างแล้วบางช่วงอะครับปรากฏว่าไปเจอกับแฟนคลับชาวต่างชาติด้วยที่พักอยู่ที่โรงแรมที่แถลงข่าวก็คือแลงคาสเตอร์เนี่ยนะครับ
อุ้ยนี่มีเข้ามากอด
มาให้กำลังใจ
ครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่แถลงข่าวเสร็จนะฮะทีนี้ พูดถึงการแถลงข่าวเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมว่าตอนแรกเลยบนโต๊ะแถลงข่าวไม่ได้มีแค่ป้ายของพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลแต่มีป้ายของ8พรรคตอนที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยรู้ใช่ไหมฮะว่าจะมีการนัดแถลงข่าวที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ก็ไปปักหลักรอตั้งแต่ช่วงเย็นตอนประมาณสัก6 โมงเย็นเนี่ยเห็นมีเจ้าหน้าที่เอาป้ายมาเนี่ยเห็นไหมฮะ
แล้วข้างหลัง
ตอน 6 โมงเย็นยัง8พรรคแล้วข้างหลังบนจอโปรเจคเตอร์
ก็ยังเขียน8พรรคนะ
เนี่ยบนจอโปรเจคเตอร์ฮะยังฉายเลยบอกว่าเป็นการแถลงข่าว8พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวลองกลับไปดูช็อตที่เห็นโปรเจคเตอร์ข้างหลังหน่อยฮะ เนี่ยแถลงข่าว8เห็นไหมฮะเห็นเลข8ไหม
โลโก้ก็
แล้วก็โลโก้8พรรคนะ จนกระทั่ง 6:50 เจ้าหน้าที่มาเก็บป้ายชื่อ6พรรคร่วมออก
ครับ
แล้วข้างหลังก็มีการเปลี่ยนชื่อตรงโปรเจคเตอร์ด้วยไม่ใช่แถลงข่าว8พรรคละเนี่ยฮะทำไมถึงมีการเปลี่ยนเกิดขึ้นน่ะต่อหน้าต่อตาสื่อมวลชนเลยอ่ะนะฮะทีนี้พอคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์ตอนที่เดินทางมาถึงที่โรงแรมเนี่ยนะทั้งคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของการประสานงานที่ผิดพลาดเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดอย่างคุณชัยธวัฒน์บอกเลยว่าเรื่องนี้ทุกพรรคทราบแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการผิดใจกันฮะ
ทางทุกพรรคทราบอะไร
จะไม่ผิดใจกับแกนนำ
แต่ว่า
อ๋อไม่
8 พรรคที่เหลือ
ขอโทษแต่นี้ก็คือลงตัวด้วยดีแล้วใช่ไหมคะคุณต๋อม
ตอนนี้ทุกพรรคเข้าใจจุดประสงค์ของการแถลงข่าวครั้งนี้
ตอนนี้คือลงตัวด้วยดีแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้ว ก็ไม่มีการสื่อสารกันเรียบร้อยแล้วครับเจอกันที่สภาหมดแล้ว
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้ก็คือได้ตัวประธานแน่นอนแล้วใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราฟังแถลง
จากพรรคว่าคะ จากพรรคไหนคะ
เราฟังแถลงทีเดียวครับ ยังยืนยันว่าตัวประธานสภาก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชน
เนี่ยฮะคือนักข่าวก็ถามคุณชัยธวัฒน์ถามคุณพิธาว่าเอ๊ะทำไมมาเปลี่ยนกันกระทันหันแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรก็บอกว่าเป็นการสื่อสารผิดพลาดเป็นการ ประสานงานที่ผิดพลาดแต่เบื้องลึกเบื้องหลังท่านผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานอย่างนี้นะบอกว่าเหตุที่เหลือการแถลงข่าวเพียง2พรรคจาก8พรรคเนี่ยเนื่องจากพรรคเพื่อไทยไม่พอใจที่พรรคก้าวไกลไปนัดแถลงในนาม8พรรคทั้งที่เรื่องตำแหน่งประธานสภาเป็นการหารือกัน ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเท่านั้นแล้วก่อนแถลงข่าว2พรรคก็ตกลงกันแล้วว่าจะแถลงร่วมกันแค่2พรรคแต่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยดันไปแจ้งหมายกับสื่อมวลชนบอกว่าจะเป็นการแถลงร่วมกันทั้ง8พรรคเนี่ยนะฮะทำให้แกนนำพรรคเพื่อไทยโทรศัพท์ไปแสดงความไม่สบายใจ
ครับ
กับแกนนำของพรรคก้าวไกลที่ไปชักชวนโทรพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลืออยู่มาร่วมแถลงข่าวด้วยในที่สุดก็เลยตัด6พรรคร่วมรัฐบาลออกจากการแถลงข่าวนี้และผู้สื่อข่าวก็บอกนะว่าตอนที่มีการมาแถลงข่าวเนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนจาก8พรรคเหลือ2พรรคเนี่ย แกนนำพรรคหัวหน้าพรรคของ6พรรคที่เหลือ
อืม
หลายคนเดินทางมาถึงสถานที่แล้วนะ
อืม
เดินทางมาที่โรงแรมแล้วด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ